ทำไมเช็ครอบที่แล้วได้รับสิทธิ์ อัปเดตล่าสุดทำไมไม่ได้รับสิทธิ์ จะทำยังไงดี สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับคำถามของท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ที่เมื่อวานได้มีการอัปเดตข้อมูลอีกครั้ง ก็เลยได้เข้าไปเช็คสิทธิ์ จากที่เคยดีใจว่าเช็คในรอบที่แล้วได้รับสิทธิ์ แต่พอเช็คในวันที่ สิบแปด สิงหาคม กลับพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ทำให้สับสนกับข้อมูลว่าตกลงเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์กันแน่ อ้อยก็พยายามหาคำตอบเกี่ยวกับกรณีนี้ค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน แต่มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งในหน้าเว็บไซต์การเช็คสิทธิ์ที่จะทำให้ท่านโล่งใจได้บ้าง คือข้อความที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งก่อนจะมีการอัปเดตข้อมูลณวันที่ สิบแปด สิงหาคม ข้อความตรงนี้จะเขียนว่าในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดใน เก้า กิจการ แต่ตอนนี้ข้อความตรงนี้ได้เปลี่ยนเป็น สิบสาม จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการค่ะ ความน่าจะเป็นคืออาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้ระบบได้ดึงข้อมูลของท่านที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดออกไปก่อน เพื่อที่จะให้ตรวจสอบทีเดียวหลังวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เพราะดูจากรายละเอียดอื่นๆ ที่ระบบได้อัปเดตเมื่อวานแล้ว แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าระบบจะอัปเดตข้อมูลอีกวันไหน หน้าที่ของเราคือต้องคอยเช็คเรื่อยๆค่ะ และคอยสังเกตข้อความในหน้าเช็คสิทธิ์ว่าอัปเดตไปแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เมื่อวานท่านที่เช็คแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ อย่าเพิ่งเป็นกังวลไปค่ะ ถ้าระบบยังมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆ ข้อมูลก็จะยังไม่นิ่ง ตอนที่เช็คสิทธิ์ ท่านอาจจะยังไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ท่านต้องเช็คจนกว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยารอบแรก คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะท่านที่ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ อย่าลืมนำมาแชร์กันบ้างนะคะ จะได้ช่วยดูว่าเกิดจากอะไร และหากท่านมีคำถาม ก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเคยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยการกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ